หมาเห่าเก่งมากนะเดี๋ยวกูกัดแข่งกับมึงเลยเนี่ย ติดกับหมาแล้วนึ่งนะครับ
We gotta take a night train to the default city to rock up its fucking ancient walls. We gotta take a night train to the default city to make the streamers shut down in reverse. We gotta take, take, take.
สวัสดีครับทุกคนกับพวกผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งหัวใจไปนะครับ วันนี้ครับผมมาตามคำเรียกร้องนะครับผมเพราะว่าคือจากที่ผมรีวิวต่างๆ มาไม่ว่าจะเป็นพวกพวกน้ำหอม พวกสบู่อะไรเงี้ยมันมีสิ่งหนึ่งที่หลายคนมาคอมเมนต์นั่นก็คือแชมพูสระผมครับซึ่งจริงๆแล้วในส่วนที่ผมทำไมถึงยังไม่ทำแชมพูสระผม เพราะว่าบางทีผมรู้สึกว่าตามห้างตามร้านต่างๆเขาให้แอบเปิดขวดแชมพูเหมือนกันนะแบบว่าคือเขาไม่ได้บอกให้เปิดหรอกแต่ว่าบางทีเราก็จะแอบไปดมแบบ อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยซึ่งบางทีมันก็เขินเนาะถ้าแบบว่าเราไปเปิดต่อหน้าที่ร้านเขาแล้วบางทีถ้ามีคนมาเฝ้าอยู่ตาม shelf ต่างๆเขาก็จะมองแรงได้ว่ามึงเปิดผลิตภัณฑ์กูอะไรเงี้ยดังนั้นวันนี้ผมก็จะแบบว่าทำตามคำเรียกร้องแล้วกันนะครับผมเหงื่อจะออกนิดนึงนะเพราะว่าไม่กล้าเปิดแอร์แรงเพราะว่าถ้าเปิดแอร์แรงเสียงจะดังนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารีวิวไปแล้วเหงื่อซกไปก็สงสารกันด้วยนะแล้วก็อีกอย่างนึงครับผมเวลาที่ผมยกผลิตภัณฑ์ขึ้นเนี่ยแบบสมมติว่าจะรีวิวตัวนี้ใช่ไหมชูไปปุ๊บ พอมันโฟกัสอะแสงมันจะมืดลงอย่างนี้นะครับผมก็ก็อย่าว่ากันเนาะเพราะว่ามือถือก็กากๆเราก็อยากได้ใหม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของผมเป็นกำลังใจให้การเข้าสู่ หนึ่งพัน subscribe ไปด้วยกันนะครับ จะไม่ทันนะครับโอเคมาเริ่มกันด้วยตัวแรกนะครับซึ่งแชมพูที่ผมจะนำมารีวิววันนี้ต้องบอกก่อนเป็นแชมพูรีจอยนะครับผมซึ่งรีจอยนี่ก็อยู่กับบ้านเรามานานแล้วนะแล้ววันนี้สูตรที่ผมได้มาก็จะเป็นสีเขียวประมาณนี้ผมได้มาทั้งหมดสี่สูตรนะครับอันนี้ซื้อมาจาก Big C Mini นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีกลิ่นอื่นๆอีกไหมนะแต่ว่าโอเคนั่นแหละได้มาเท่านี้ก็จะรีวิวเท่านี้นะครับผมอันนี้ขนาด เจ็ดสิบมิลลิลิตร นะครับราคา ยี่สิบ บาทแต่ถ้าเป็นขนาดเอ่ออันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตร จะประมาณ สามสิบห้า บาทแล้วจริงๆแล้วเทียบตามปริมาณอันนี้ถูกกว่าเนาะโอเคเราก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมอันนี้นะครับตัวแรกมันบอกว่าผมนุ่มลื่น สี่สิบแปด ชั่วโมงพร้อมกลิ่นหอมติดทนนานนะครับผมอันนี้ก็คือตัวนี้เลยนะให้ดูให้ดู ซึ่งลักษณะของขวดก็จะเหมือนกันแหละแต่ว่ารูปก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็ชื่อสูตรก็จะต่างกันซึ่งอันนี้ผมมีความรู้สึกว่าเขามีรูปของแบบฮาเซลนัทเป็นรูปแบบถั่วๆอะไรเงี้ยเม็ดถั่วนัทอะไรแนวนี้นะครับผมที่ข้างหน้าขวดมันเราก็จินตนาการไปถึงกลิ่นแบบแอลมอนด์ในแง่นั้นประมาณนั้นนะครับผมดังนั้นมาดมกันเลยครับว่ากลิ่นจะเป็นประมาณไหนครับหนึ่งสองสามปึ๊บ อืม เป็นกลิ่นที่เหมือนยาสระผมที่เราคุ้นเคยแต่จะเป็นคือต้องเข้าใจนะครับว่ากลิ่นยาสระผมมันก็จะมีความรู้สึกให้เรารู้สึกว่าเนี่ยเป็นกลิ่นยาสระผมแบบนี้คือกลิ่นยาสระผมเข้าใจไหมที่ผมอธิบายนะครับ มันจะเป็นกลิ่นที่มีความเย็นๆแล้วก็มีความ คือเป็นกลิ่นเย็นก็จริงนะแต่มีความนุ่มๆมีความอบอุ่นครับคือพูดง่ายๆเวลามันเป็นในโน้ตน้ำหอมเนาะพวก nutty พวกถั่วอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกถึงโทนอบอุ่นอุ่นๆสบายๆซึ่งไอตัวเนี้ยก็จะประมาณนั้นครับ เป็นกลิ่น มันไม่เชิงแอลมอนด์ขนาดนั้นนะเป็นแอลมอนด์อยู่แต่ว่าเป็นแอลมอนด์ที่มีความหวานหวานครับแบบหวานจัดเลยนะเป็นแบบแอลมอนด์ขนมอะหมาเห่าเก่งมากนะเดี๋ยวกูกัดแข่งกับมึงเลยเนี่ย ติดกับหมาแล้วนุ่มนะครับ หอมอ่ะหอมอยู่นะ แล้วก็เป็นแบบอธิบายไม่ถูกอ่ะ จะบอกว่าเป็นกลิ่นถั่วๆก็ไม่ใช่ครับเป็นกลิ่นที่หอมละมุนแล้วก็มีความอบอุ่นอยู่ในเชิงแล้วกันนะอ่ะผมอธิบายกลิ่นนี้ประมาณนี้นะครับอันนี้กลิ่นต่อไปครับที่ผมจะพูดถึงก็คือ รีจอยส์ แชมพูสูตร Daily Moisturizer Smooth ใช่ไหมครับบำรุงได้ทุกวันเพื่อผมชุ่มชื่นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาจะเคลมว่าทำให้ผมของเราชุ่มชื่นนะครับอันนี้นะครับเคลมเรื่องผมนุ่มแล้วก็กลิ่นติดทน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับแต่อันนี้จะเคลมมาว่าเพื่อผมที่นุ่มชุ่มชื่นขึ้นนะครับผมซึ่งในรูปมันอ่ะถ้าผมเดาไม่ผิดอ่ะอันนี้มันเป็นรูป อ่าไอ้นั่นนะมะละกอครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมจำได้ว่ารีจอยอ่ะเคยทำสูตรอันนึงที่เป็นรูปมะละกอเหมือนกันซึ่งตัวนั้นผมก็เคยใช้แล้วผมต้องบอกว่าแชมพูรีจอยอ่ะถ้าเป็นคนผมยาวนะครับกลิ่นติดผมเหมือนกันนะคือเป็นกลิ่นที่แบบว่าติดผมนานเลยอ่ะคุณเคยไหมครับเวลาที่แบบว่าเราไปถามคนว่าเฮ้ยอยากจะฉีดน้ำหอมตรงไหนที่จะไม่กลิ่นติดทนบางคนจะบอกว่าติดที่ผมครับฉีดที่ผมเลยกลิ่นก็จะติดทนทั้งวันแต่ว่ามันก็เป็นเคมีเนาะเราก็ไม่อยากไปยุ่งกับหัวแต่อันนี้ในเมื่อเขาให้เรามาสระหัวมันก็น่าจะปลอดภัยต่อหัวแล้วนะครับมาดมกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงฮะ อืม คือผมต้องบอกเลยนะว่ามันเป็นแชมพูที่มีพื้นฐานของเขาครับมันจะมีกลิ่นพื้นที่เป็นกลิ่นแชมพูของเขาที่ผมบอกว่ามีความเย็นๆนิดนึงอ่ะ มันก็เป็นกลิ่นนั้นซึ่งไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันแต่มันเป็นกลิ่นแชมพูของ รีจอย ถ้าคุณเคยใช้ รีจอย คุณจะรู้ว่ากลิ่น base กลิ่นพื้นเขาเป็นประมาณไหนครับ แต่อันนี้มันจะมีความสดชื่นแล้วก็มันก็จะมีความ fruity เพิ่มขึ้นมา ความต่างก็คือนะครับอันนี้มันจะออกเป็นแนวแบบหวานๆนุ่มๆไปเลยแต่อันนี้มันจะออกแนวแบบ fruity fruity ครับซึ่งถ้าจะพูดถึงมะละกอได้ไหมผมว่าก็ก็ได้นะเป็นมะละกอสุกครับ เป็นกลิ่นมะละกอสุกที่สุกจริงๆอ่ะแบบสุกจริงจังอ่ะไม่ใช่มะละกอดิบเลยอ่ะ แล้วก็ไม่ใช่มะละกอที่เพิ่งสุกใหม่เลยนะสุกแบบเริ่มเละ พูดเหมือนแย่ใช่ไหมแต่มันหอมนะตอนนั้นอ่ะ หอมครับมีความแบบไม่รู้ดิมีความ fruity ผมว่าผมผมชอบกลิ่นนี้นะโอเคเราไปกลิ่นต่อไปกันเลยครับกลิ่นต่อไปชื่อว่า Instant Frizz Repair นะครับผมอ่านถูกหรือเปล่าเนี่ยเขาบอกว่าฟื้นบำรุงผมชี้ฟูได้ทันใจเพราะฉะนั้นถ้าคนที่มีปัญหาผมชี้ฟูนะครับน่าจะตอบโจทย์กลิ่นนี้นะครับผมซึ่งรูปอ่ะเป็นรูป coconut coconut ก็คือมะพร้าวนะครับให้ดูก่อนนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับเป็นรูป coconut นะแล้วก็เป็นแบบดอกไม้สีชมพูนะผมรู้สึกว่าเอาจริงอ่ะ packaging เขาสวยเนาะดูดีดูแพงอะครับผมอ่ะเรามาลองดมดูนะครับหนึ่งสองสามปึ๊บ อีกทีหนึ่งแล้วกันนะ คืออันเนี้ยมีกลิ่นฐานของรีจอยที่น้อยกว่าสองตัวที่รีวิวมาเมื่อกี้นี้ครับ และผมคาดหวังกลิ่นความเป็นมะพร้าวจากกลิ่นนี้มากกว่าที่มันเป็น คือมันไม่มีความเป็นมะพร้าวขนาดนั้นน่ะ ไม่รู้สิ ไม่รู้ไปใช้จริงๆแล้วมันจะเป็นมะพร้าวหรือเปล่านะ แต่ก็คงไม่ได้สระผมให้ดูนะครับ ผมแต่ผมผมรู้สึกจริงๆแล้วว่าแบบ มันไม่ได้เป็นมะพร้าวอย่างที่ผมคิดนะ คือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีกลิ่นมะพร้าว เราจะจินตนาการเป็นแบบเหมือนน้ำมันมะพร้าวอะไรแบบนี้ แต่อันนี้มันไม่ได้เป็นแบบน้ำมันมะพร้าวครับ เป็นหอมๆนวลๆ เป็นกลิ่นที่ จะบอกว่าสบายไหมก็ไม่ถึงขั้นกับสบาย แต่มีความรู้สึกว่าเป็น citrus นะครับ อันนี้อันนี้ไม่ได้ออกเป็น fruity นะ จะออกเป็นแนว citrus เล็กๆสำหรับผมนะ หอมดีครับ แต่ว่าไม่ได้ทำให้รู้สึกถึงความเป็นมะพร้าว ไม่รู้สึกถึงความเป็นกะทิด้วย อ่ะแต่ถ้าเทียบระหว่างกะทิกับมะพร้าว อันนี้หนักไปในทางกลิ่นกะทิมากกว่าที่จะเป็นกลิ่นมะพร้าวครับ ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าอยากจะเอาแบบกะทิมาสระผมก็อันนี้ก็ได้นะ มันไม่ได้แย่หรอกผมพูดไปงั้นแหละ แต่ว่ามันไม่รู้สึกถึงความเป็นมะพร้าวตามที่ขวดมันบอกครับ โอเคกลิ่นสุดท้ายนะครับ อันนี้น่าสนใจเป็นขวดที่ใหญ่เพราะว่าหาขวดเล็กไม่เจอเหตุผลนะครับ อันนี้ชื่อว่าขจัดรังแคสามในหนึ่งเดียวสดชื่นผมนุ่มสลวย อันนี้มันไม่ใช่ชื่อมันหรอกอ่านเจอตรงไหนก็พูดนะครับ ชื่อจริงก็คือ อ่ะจริงๆนะ ชื่อมันก็คือเมื่อกี้นั่นแหละ งงไหมอ่ะโอเค มันบอกว่ารีจอยสูตรขจัดรังแคแบบ three in one นะครับ ก็คือสามในหนึ่งนะครับ พร้อมเมนทอลศีรษะสดชื่น ผมเรียบลื่น สู้รังแคนะครับผม ความพิเศษอันนี้ก็คือแน่นอน พูดมาขนาดนี้ก็คือเขาต้องเป็นสูตรเย็นนั่นเองครับ ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าอากาศประเทศไทยเรามันร้อนนะ ผมว่าอันนี้น่าจะตอบโจทย์นะ แต่ว่าโจทย์ของผมอันนี้ก็คือกลิ่นเว้ย เรื่องความเย็นอะไร เราไม่ได้พูดถึงมันอยู่แล้วนะครับผม อ่ะ เรามาลองดูเลยครับ ให้ดูขวดก่อน นี่ครับ ขวดก็สวยดีนะ แล้วเขาก็มีความชัดเจนนะ ผมรู้สึกว่าถ้ามีอะไรสีฟ้าเป็นดอกไม้หรืออะไรก็ตามทีบนขวดอะไรเงี้ย เราก็จินตนาการถึงความเย็นได้นะครับ อ่ะมาดมกันเลยว่าเป็นยังไง อืม เออ อันนี้หอมนะ เอาจริงตอนแรกไม่ได้คาดหวังกับสิ่งนี้ ผมว่ากลิ่นมันก็มีความเย็นๆแล้วครับ กลิ่นมันมีความเมนทอล ใช่ มันมีความเมนทอล เอ่อ เอาจริงถ้าอยู่บ้านเราอ่ะ ใครเคยเข้าไปในป่ายูคาบ้างวะ เออ รู้ รู้จักต้นยูคาไหมครับ เออ มันกลิ่นมีความเป็นยูคาลิปตัสน่ะ ประมาณนั้นเลย เออ มีความสดชื่น มีความ green note แล้วก็มีความแบบ citrus เบาๆ อันนี้จะไม่มีความเป็น fruity นะครับผม จะไม่รู้สึกถึงความเป็น fruity เลย จะมีความ citrus จะมีความ green note นะ ดังนั้นนะผมว่าอันเนี้ย ผู้ชายน่าจะชอบนะครับผม รู้สึกสดชื่น แต่ผู้หญิงก็น่าจะชอบเหมือนกัน เพราะว่า ความเป็น citrus ของรีจอยอ่ะ มันจะไม่ใช่ citrus แบบมันแมนขนาดนั้น มันไม่ใช่แบบกลิ่นมาดแมนสำหรับ for men อ่ะ มันเป็นกลิ่นมาดแมนที่แบบ มันเป็นกลิ่นสดชื่นมากกว่าที่จะเป็นกลิ่นมาดแมน เอางี้ดีกว่านะครับ หอมหอมสดชื่นแล้วก็มีความเหมือนกับดอกไม้ป่าสักอย่างหนึ่งที่เราแบบผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือดอกอะไรแต่ว่าเมนทอลอะครับเหมือนต้นยูคาเหมือนกลิ่นยูคาเหมือนเดินเข้าไปดงยูคาลิปตัสเลยอะประมาณนั้นเลยกินกินอะหอมได้อันนี้ผมชอบนะครับผมโอเค ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับสี่กลิ่นนะครับผมสำหรับรีจอยที่ผมเอานำมารีวิวนะครับดังนั้นมาถึงขั้นนี้แล้วถ้าใจผมพูดว่าชอบกลิ่นไหนมากที่สุดในสี่กลิ่นนะครับ ผมขอเลือกสองกลิ่นที่ผมรู้สึกชอบแล้วกันนะครับผมโอเคกลิ่นที่ผมชอบอันแรกก็คือตัวนี้ครับปึ้งก็คือสูตร Daily Moisturizer Smooth นะครับผมก็คือกลิ่นที่เป็นกลิ่นแบบ เหมือนกับมะละกอเขานะครับผมซึ่งอันนี้ผมต้องบอกเลยนะว่ามันมีสูตรหนึ่งของรีจอยที่ออกมาก่อนหน้านี้ที่เป็นสีเขียวเหมือนกันแต่ไม่ใช่สีเขียวโทนนี้แล้วก็ไม่เป็นแบบไม่ได้เป็นรูปแบบใหม่แบบนี้กลิ่นมันคล้ายกันนั้นครับแล้วมันเป็นกลิ่นที่ติดหัวจริงๆติดผมมากเลยนะครับกลิ่นเนี้ยกลิ่นประมาณเนี้ยของเขาของรีจอยอ่ะซึ่งผมไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันเคลมมาว่าติดตลอด สี่สิบแปด ชั่วโมงอ่ะมันจะกลิ่นดีเท่านี้ไหมแต่อันเนี้ยจากที่เคยใช้มารุ่นก่อนนะไม่รู้ว่ารุ่นนี้จะ ให้ความรู้สึกใกล้เคียงกันไหมนะครับอันเนี้ยติดผมเหมือนกันนะครับถ้าผมยาวอะครับแล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งที่ชอบนะครับก็คือกลิ่นนี้ครับสูตรกำจัดรังแคแบบ ทรี in วัน นี่แหละอืมเพราะว่าผมรู้สึกว่าดมอีกแล้วกัน คือมันมีความสดชื่นมันมีความ citrus มันมีความ green note แต่มันเป็น green note ที่แบบไม่ได้แมนจนเกินไปครับเป็นกลิ่นที่ถ้าสกัดเป็นน้ำหอมผมว่ากลิ่นนี้ก็มีความน่าสนใจเหมือนกันนะ เหมือนน้ำหอมเหมือนน้ำหอมอะเอาจริงเหมือนน้ำหอมราคาแพงด้วยนะนี่ครับผมผมชอบกลิ่นนี้ครับโอเค ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะชอบคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับเพื่อที่จะแบบว่าก้าวเข้าสู่ หนึ่งพัน subscribe ด้วยกันแล้วใครอยากให้จะให้ผมรีวิวสิ่งไหนอีกอะไรอีกที่เป็นกลิ่นหอมๆก็สามารถเม้นบอกกันคุยกันได้นะครับโอ้คุณจิจันฉันขอโทษนะครับผมวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายเออไม่ต้องตกใจนะที่ก้มหัวได้ไม่เยอะถ้าก้มแล้วมันวูบวาบ